หมดแล้วทุกคนต้องรีบสั่งเหลือตั้งยี่สิบลัง
ยี่สิบลัง เฝ้าสั่งเลยพี่น้องเลยสั่งไปตุนไว้นะครับสั่งไปตุนไว้
พ่อจะทำเป็นหลอดเล็กนะหลอดละหนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวดูดูถ้าพี่น้องเอาหลอดใหญ่มันใส่เบิดยากเนาะพี่น้องเนาะต้องเอาหลอดน้อยๆมันยังใส่เบิดง่าย โอ้ยหนาวอยู่ข้างใน
แล้วพ่อก็ปิดแอร์สิ เน็ตช้าน่ะ ก็คนไม่ได้ฟังหรอกเน็ตช้า
ครับก็คงจะให้ผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่นะครับได้พบปะพี่น้องในค่ำคืนนี้
โอมาแอนคนบ้านนาลาคอ
วานวันนี้ผู้ใหญ่เพื่อนก็คงจะคุยเรื่อง กฎระเบียบนะครับความสงบเรียบร้อยนะครับในคณะระเบียบวาทะศิลป์นะครับขอเชิญผู้ใหญ่เชิญครับ
อย่ามาดูถูกเน็ตเก้าบาทผมนะ ผมจ่ายทีพันกว่าบาทเลยนะ แค่แต่ละพื้นที่คนใช้เน็ตเยอะเฉยๆบูลลี่ น้องตะกร้าสามหมดแล้วเหรอ เฮ้ยเป็นไปได้ไงนี่ จริงเหรอ อุ้ยขอบคุณครับตะกร้าสามหมดจริงอ่ะ โอ้ พ่อครับ พ่อครับ ตะกร้าสามหมดแล้ว ตะกร้าสามหมดแล้ว
ตะกร้าหมดแล้ว
ใช่ครับ ตัวโปรสามหลอดหมดแล้วครับ เฮ้ยประวัติศาสตร์นะนี่ไลฟ์ครั้งแรกเลยนะนี่ตะกร้าหมดอ่ะ คนกดหนึ่งหลอดก็ได้อะ ปักตะกร้าให้แล้วกดหนึ่งหลอดก็ได้ เพิ่มตะกร้าด่วนนะลองดู ให้ตื่นเต้นอ่ะ ครั้งแรกเลยนะนี่ อ๋อนี่ไงเราขึ้นได้แล้ว ไว้ตรงนี้ แปะรูปละ เดี๋ยวผมลอง สูตรสิบสองหลอดคือเหลือสิบสี่นะครับผม ทำไมผมค้นหายาสีฟันต้าวหยองไม่มี
ตบมือให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ เราก็ขอขอบคุณ
ผู้นำทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับตอนนี้ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผู้นำของเรานะครับ
ขอบคุณครับผมครับท่านมีท่านผู้นำนะครับอ่าก็คงจะได้มีแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็กราบเรียนท่านผู้นำทุกท่านทุกสีด้วยนะครับ
เราเราอุ่นใจครับที่ท่านมามาช่วยดูแลเราแม้ว่าเราจะติดกล้องวงจรปิดทุกมุมทุกซอกนะครับทุกแยก
ครับผม
อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เราจะ
สร้างความสร้างความมั่นใจ
สร้างความมั่นใจให้เรานะครับ
มาเที่ยวงานเนาะต่อไปก็คงจะมอบหน้าที่ให้กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดหนึ่งครับ
ว่า
เนื่องจาก เพราะว่าพี่น้องก็
ทุกคนครับเอ่ออะไรนะสิบสองหลอดอะมันเหลืออยู่สิบสี่สิบสี่ออเดอร์นะครับ
สามพันบ้างสี่พันบ้าง ก็จะลุกขึ้นเต้นคุณพี่สหอสายไฟแค่แต่ก็ไม่ทราบ วันนี้ผมจะขออนุญาตท่านคุณพี่สหอเนาะว่าสนุกสนานกันได้ในในขอบเขตนะครับจะมีมุมทางด้านนี้นะครับ แล้วก็มีมุมทางด้านนี้ให้สนุกสนานนะครับตกลงกันอย่างนี้นะครับถ้าหากพอปล่อยไปแป๊บหนึ่งแล้วมีการ
ใช่เน็ตผมเริ่มจะขิดแล้ว
กันนะครับก็จะสั่งให้ลดทันที นะครับ
คนเริ่มเยอะมาเรื่อยๆแล้ว
ต้องการนะครับ
ครับ
ครับโอกาสนี้นะครับผมรับหน้าที่พิธีกรหน้าเวทีนะครับสุรศักดิ์น้อยถนอมนะครับ
ผมใจรักตัวต่างครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ผมขอลาได้เลยครับ
ขอบคุณไปยังคณะผู้นำคณะผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่เกียรติของระเบียบวาทะศิลป์จังหวัดสุรินทร์ครับลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต หกสิบ ปีระเบียบว ทศิลป์ศิลปินมหาชนภายใต้การสนับสนุนหลักโดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยซีซีทีจากระเบียบวิทย์ไร้เศษผิวใสและพิตาเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบสูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละสิบบาทเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมกับทางด้านของน้ำปลาต้มสดตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสูตรความอร่อยยาวนานกว่า
ทัวร์วงแล้ว
สี่สิบห้า ปีพร้อมกับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนและผลิตภัณฑ์วิกซอน้ำยาทำความสะอาดพื้นขจัดคราบสบายกายสบายแรงกับผลิตภัณฑ์วิกซอขอชูอันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชน
ผมไม่รีบอ่ะ
ได้ ณโอกาสนี้เชิญครับ
เน็ตเล่นไม่ได้ละ โอ้รถก็มา ขอบคุณครับ รถก็มานะครับน้องๆ เฟอร์รารี่ด้วย สีแดงแบบโอ้โห แต่งตัวมาดแมนหุ่นมานะโกแต่งตัวมา รถก็มา เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ก็มาอีก โอ้ my god แมวเสือดาวก็มา แมวเสือดาวก็มานะครับขอบคุณครับ ไม่ปิดไหลแล้ว ไม่ปิดไหลแล้ว ไม่ปิดไลท์แล้ว อันเชิญเทวา
พวกแม่
มันยังเป็นเส้นอยู่อะ ทุกคนมองอย่างนี้มันสวยนะแต่ว่าเราดูข้างๆมันไม่สวยอะ
หนู อันนี้คือ TikTok พ่อปะ
ใช่
อันเนี้ย
ใช่
ไม่พี่คนนี้เขาเอาคลิปไปลงแล้วก็มีคนแบบว่าคอมเมนต์หาพี่เยอะมากแล้วพ่อก็ไปคอมเมนต์ว่า
ชื่อตง
น้องตกครับ
บอกพี่น้ำไม่จับแขนออกเวทีสิ
ฮะ
บอกพี่น้ำมาลากออกไปบนเวทีสิ
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ว่าจะถ่ายรูปไงไม่โดนคลิปอะ เห็นไหมสวยแล้ว ว่าโอ ว่าโอ ว่าโอว่าโอ โอ้ยขอโทษ
เสื้อขาวหน้า
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คนเนี้ยเสื้อขาวน่าจะแฟนตอตอไหม แฟนตุ๊บตับ
อะไรอ่ะ
ไม่คน
อ๋อนั่นเหรอ
เออคนเขาไปคอมเมนต์ว่า
หน้าเหมือนกันไง
พรุ่งนี้ยังไงคืนนี้พี่จะได้นอนเต็มระบบ
พรุ่งนี้ไปตีแบดครับ <laughs> อะไร
ที่ไหนมันมีเหรอ
มีแถวขอนแก่นมีเราต้อง search ดู
ซื้อไม้ใหม่นะ
ผมก็จะนอนเต็มระบบเหมือนกันแหละ หกโมงเย็นค่อยตื่น ฮาโอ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  คงกับใจแฟน แฟนแฟนชายหญิงหลายร้อยกิโล ชายาแฟนมอบ ทุกคน หวีทำผมสวยอ่ะวันเนี้ย อ๋อ หากบ่ ลืม หกสิบปีทองของระเบียบวาทศิลป์ อากาศเลียงกลาย ยืนยัดอยู่ใด บอกเป็นจริงวันนี้ ระเบียบ
ระเบียบวาทะศิลป์สร้างผลงานมานานนัก ด้วยแรงรักแรงศรัทธามานานเนิ่น
มานานเนอะ
หกสิบ ปีไร้ระเบียบที่ก้าวเดินแฟนหมอลำคงเพลิดเพลินจำเริญใจ หกสิบ ปีน้องรับใช้แฟนทุกท่าน หกสิบ ปียังคงมั่นไม่หวั่นไหว หกสิบ ปีขอบคุณแฟนทั่วแดนไทย ขานนามไว้ วง
วงหมอลำมหาชน โอ้ยขอบคุณครับ